เอาละครับพบกันในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมากับโปรโมชั่นนะครับ Payday เปย์ใจ โปรโมชั่นเติมเงินสุดพิเศษส่งท้ายเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นโปรโมชั่นแน่นอนครับ จะเป็นเหมือน QR code เนาะ ในการจ่ายนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ มีระยะเวลามา 3 วันเท่านั้นเองนะครับ โดยจะมี การเติมนะครับอยู่ที่ 44 บาท 499 บาท แล้วก็ 999 บาทนั่นเองนะครับ โดย 44 บาทเนี่ยจะมี ได้บัตร hotel นะ ผมบอกเลยว่า hotel เนี่ยคุ้มนะครับ ช่วงนี้บัตรดันราคาแพงนะครับ 44 บาทเนี่ย จริงๆ ถ้าเราเติมสแกนอันเก่าใช่ไหม 50 บาทเนี่ย ได้แค่ประมาณ 10 ใบไหมหรือ 5 ใบ 5 ใบหรือ 10 ใบแหละ จำไม่ได้นะครับ แต่ ถ้าคุณเติม 44 บาท คุณได้ทั้งหมด 30 ใบอ่ะ ก็คิดดูแล้วกัน ไอ้บอสตัวนี้บางคนอาจจะไม่ใช้ อย่างผมก็ไม่ใช้นะครับ แต่อาจจะใส่เท่ๆก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเราเติม 499 บาทนะครับ ก็จะได้ 2 เนาะ 20 อันนะครับ แล้วก็ได้ใบเรนะครับ 2 ใบเนาะ ทุกอย่างในนี้ครับเดียวได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดียวไม่ได้นะ นี่ไฮไลท์สำคัญนะครับ เมื่อคุณเติม 999 บาทนะครับ คุณจะได้บัตร Hard Harem นี่ไงดันใหม่นะครับ Hard Harem ได้ 20 ใบเลยนะ นั่นจะได้กีตาร์อีกนะครับ แล้วก็ได้ทางด้านของ Mega Shop นะครับ1 7 วันนะครับ 1 อันเนาะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า โปรโมชั่นนี้ผมแนะนำเลย เติม44 บาทเนี่ย ก็คุ้มแล้วนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ ส่วนผมจะทำการเติมนะครับ 44 บาทนะครับ เพราะผมสายลงดันไง แล้วก็มาเลยกดเติมเงินนะครับ เลือก PC เลือก Zone4 นะครับเดี๋ยวผมขอกรอกรหัสก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะเข้ามาในสู่ตรงนี้นะครับ เติมไปเลย เราก็เลือกว่าเราจะเติมช่องทางไหนนะครับ ผมเลือกเป็น SCB แล้วกันนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นให้เติมนะครับ 44 499 แล้วก็ 999 บาทนั่นเอง นะครับ ผมก็จะเลือก 44 บาทแล้วกันนะครับ คือแบบมันคุ้มนะ ถ้าเราแบบ คือ ID นี้เป็น ID รองผมแล้วกันนะครับ ID สำรองนะครับ ก็ไม่ใช่ ID หลักนะ เพราะ ID หลัก ก็จะมีเงินเหลืออยู่นะครับ แต่ก็อาจจะเติมอยู่นะครับ อ่ะ คืออันนี้ผมมาเติมให้ดูก่อนนะ อันนี้ผมเติมแล้วกดเงินไปครับปุ๊บ มาละเงินเข้าปุ๊บเนี่ยเข้ามาแล้วฮะ เราไปดูในตัวเกมแล้วกันนะครับ ว่าเงิน น่าจะเข้าแล้ว แล้วก็ได้ รับไอเทมแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเกม Zone 4แล้วนะ นี่คือตัวรองผมนะครับ ไอตัวหลักนี่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยไอตัวหลักนะครับ ตัวรองผมนะก็ เนี่ยถ้า DE มาบางคนดีไม่เข้าใช่ไหมเราก็มาที่ shop นะครับ แล้วก็เนี่ยเข้าแล้วนะครับ ส่วน ของโปรโมชั่นนะครับ จะอยู่ที่อีเมลนะครับ เนี่ยดูดิ บัตรดำ30 ใบอ่ะ ผมว่าโอเคเลยนะครับโอเคถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนะครับ ก็อย่าลืมมาเติมกันได้นะครับ ที่ Zone4 Extreme แล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมมาเล่น Zone4 Extreme กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังกลับมาอยู่ในสิ่งที่ดีทุกอย่างนะครับ สถานการณ์ดีขึ้นทุกอย่างเลยตอนนี้นะครับ ถ้ารักในเกม Zone 4ก็กลับมาเล่นกันได้นะครับ ผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน รวมถึงทีมงานด้วยนะ ที่ พยายามนั่นแหละ ผมรู้เขาว่าพยายาม เหนื่อยกันมาทุกคนนะครับงั้นก็อยากให้ทุกคนกลับมาเล่นนะครับ เจอกันนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มารอชมแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม